เออเปิดตัวนางเอกซะ
เอานางเอกเลยเนาะเอานางเอกเอานางเอกน้อยน้อยลามาน้อยมา
แม่มันเอ้ยท่านบ่นอกกูท่านบ่นอกกูโอ้ยแม่มันเอ้ยมันผู้ใหญ่บ้านเปิดงานเราบ่สู เป็นงานเป็นงานเป็นยังไม่ต้องโทษไปหากูตั้งแต่เป็นเว้นเป็นอย่างที่จังสี่ห้ามึงเอ้ย มันไม่แนวนี่นะ กูว่านะกูว่านะ
โอ้ย
มึงยางแม่ปันคุ้ยเสียแต่อีหามึง
สวัสดีค่ะเจ้าภาพ
เชิญพี่
ทั้งพี่ หลงชนแล้วมันนี่มึงใส่ทำไมนะนะปลาซิวน่ะนะ
เฟซชิวอีปอบ
เออเฟซซิว
เอาด่ากันเลยอีปอบเลยเป็นกระเทยทั้งสองแล้วกูวานเนี่ย
มึงจะไปใส่บัตรมึงจะไปใส่บัตรจะ
อุ้ย
ก็จะไปล่ำตัว
ไปใส่ ไปล่ำ
เออ
กูออกมาพอแห้งแล้วหมอลำออกมามันต้องเชิดมันต้องเชิด
เอาโอ้อีเปียดมึงเอ้ย
เสิร์ชแม่มึงทางนี้หนุ่มน้ำมันเสิร์ชนะ
อ่ะก็บอกกูเชิดนะ
เขาเสิร์ชเขาฟอนออกมามีหวัดมีส่งตัว
มาโชว์กัน
เอาให้ฟ้อน
เออ
เอาอาจารย์ เชิด
เสิร์ชให้มันได้
เอา เอาเอาแม่
เฮ้ย
เอาแม่เอา
สุริแกดูพ่อขอท่าตีดอดิ เชิดแล้วเพื่อนหวานหวานนี่แหม่ เชิด
อย่าใส่ อย่าใส่หลายเลยเด้อกะทิกูบ่มักมันบัด
กูสิจ้างบ่เนาะ ปลาเสียงอีสานเพิ่นล่ำหอดล่ำเพิ่นพุติ ตบตีนไหนแล้วนี่
ชื่นชอบ
นี่รีราชนาฏศิลป์การฟ้อนแบบนางเอกสมัยเก่า นางเอกสาวประจำคณะเลี้ยงอีลาน
โอ้ยโอ้ย
นี่คือทายำกุ้ง
มารับเป็นตาตายแต่สู ไม่ให้แอมเสียตีหอดงานล่ำกูขามันสิเหลียบ่ล่ะฮะนี่
อันนี้ แห้งเซินหาหมาเนา ไปแล้วบัดแห้งเซินไปแล้วบัด
เอากูวิน เออ
ไปแล้วอันนี้กบติดเบ็ดเอากบติดเบ็ด
เออเอามาขึ้นหนังตาลุงแท้
อันหนังตะลุงไปหนังตะลุง
ป้าที่หอดหนังบักตื้อ
แหงคึก โอ้ตายแล้ว เม
มุ่นกะทิมุ่นกะทิ
อีหยังอ่ะ
มาเก็บศพได้มุ่นกะทิ
มูลนิธิ
เออมุ่นกะทิ
อีหยังอีหยาเบิ้งมาคล้ายๆแท้ ส่งผมบ้านมาคล้ายๆแท้
ให้อะไร
มึงไปเห็นตีเบิ้งเนื้อสี่ร้อยเก้าเก้าด่ะ
มันหนักผมก็เดียหลังเสร็จแล้วอ่ะล่ำมาในละล่ำล่ำ มาแช่นมามาแช่นมาจานมาแช่น
หมอลำหมอลำ หมอลำหมอลำผู้หญิง โอ้ยรักคือบ่หันมา
หันมากาวบอนบันกำไฟเมซี่กาว
เออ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  ให้พระเอกล่ำก่อนอีหามึง
เอา
เฮ้
มึงก็ฟังหน้าฟังหลังออกมาสวมงามงามงาม
สู่คือบ่นัดกันก่อนเดี๋ยวนี้แหม่
ไปทีละคนไปทีละคนไปทีละคน
มันมาอย่างกูคือไม่ได้ยินวะ
ล่ำทีละคนล่ำทีละคน ล่ำทีละคน
เออหูจักอยู่ว่ามีคนน่ะนะ
ล่ำทีละคนทีละเลียง
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ บ่หาดอกเลี้ยงน่ะนะ
อ๋อมึงจะบอกว่ารู้เลียงทีเดียว
เอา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 คือเก่าเสียนะฮะเดี๋ยว
เกาหน้าเกาหลังอยู่นี่เนี่ย
กูเมื่อยเนาะมูลมานกูขึ้นเนาะ
โอ้ย
ความหัวใจทวีการ
หันมากาวบันบันกำไฟเมกี้ขาวนั่งจะเบ้าจำปาลาแตงมารอไว้
ชีวิตของบุญจันทร์ได้ลงโอ
โอ้ย
เมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งกอด
นี้เป็นวันใดสิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เท้า
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
สิบหา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
คำเมียบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปันจิต
เศร้า
เดี๋ยว
ตำที่ตำตำสองให้หวังได้แพ้กุศลข้าผู้ตายแต่ต้นลูกกับ
เศร้า เศร้าเศร้าเศร้า ตายว่ามึง
อีเฮียฟังกูก่อน
ฟังหยังอีก
ผมเฮียเลยนางเอกกู
อีเป็ดมึงฟังกันกูบอกมึงจะเชียร์แล้วฮะฟังกันซะก่อนกูขอกูขอได้บ่
เอาเบ้าเอี้ย
ขอหยัง
ขอรับจำนองลูกศิษย์มีหูให้กูแล้วกูเหลือใจผู้ใดกะว่ากูคือผู้ใดกะว่ากูคือ
มึงว่าได้คือลูกศิษย์มีหู
กูคือไผ่
ครูไพบูลย์
โอ้โหหัวเข้ากูสุดเลย
อัน มึงจ้างรถไปฟังยกคณะโหนกระแสพุ่น
ชัดไป
ชาละละ
มึงว่าหยัง
ลำเทียละค
โอ
น้
อืม
กะว่าจากสั้นแน่นอนห้องกากกากอยู่กูอยากไล่
โอ้ยหมอลำคือเป็นจังสันหมอลำพิการแต่ว่าอยู่นี่
หมอลำจังเลย
อ่ะแคน
กูไม่ได้พิการกูไปตัดอ้อยละค่ายอ้อยเขาหูกู
โอ้โอ้โอ้ตีตีล่ำเสลา
อืม
ความหัวใจทวีการ
เพราะเป็น มันก็ได้ยิน โอ้ยฟังรับเป็นเลียงละเท่า
ชีวิตของบุญจันทร์ได้ลงโอ้นางกอดเขา
ไอ้ไพ่เลาะซะเหลือเกิน
สาวท้องไข่สลดลาฟังคำจ่าบุญสู้กา
ยังอีกบัดนี้
เฮ้ยหมอลำขอละซอง
ว
รับยังไงอีกบาท
ซะนี่
อันเรื่องแล้วอดีตนั้นฉันจำได้หากบ่ลื
ห้อยปันน้ำมาเตะ
อุ้ยก็ดีนะจ้างคณะเดียวได้ฟังหลายเรื่อง
ม
กินบ่เป็นอยู่บ่ได
ว้าย้
หัวใจห่วงแต่น้ำสาวตั้งแต่ก้าวหลังมันอ่างสวงเอาเหลือ
ไอ้บุญจันทร์
โอ้
ทำยังอีกบาท
เขาบอกเจ้าละแม่นบ่
ยังอีกบาท
มันจะพาลูกมหาวาสนาอยู่นี่
ยังได้อีกบาท
ขันเฮียหูน่ะเขาจะเหยียบปากก็จะหูจักบ่
ยังอีกบาท
หมอลำสามร้อยเป็น
ยังอีกบาท
วาสนา
เอา
น้ำตาเลือน
โศกแล้วเอา กูมันมันกูสิให้แล้ว
ไอ้บุญจันทร์มาทุก
จะเด็ดโมโหหายเจ็บใจหลายน้องสายลื่นเตรียมยังเอาผู้อื่นมาขืนเสียงใส่อ้ายคือเป็น
โอ้ ย จำนานอีดีนะยามึง ไล่มาเบิดเอารถ
อีวาสนาหมา
โอ้ย
กาบดวงจันจ้าผู้เสีย
โอ้ย
กาบดวงจันจ้าผู้เสียขาล่าลอ
โอ้ เอาเอาเอา
นายเอกก็
ย
หมอลำกูพิการอีหลีละ
เป็นสันมัน ตายแล้วนายเอกกูบัด
โอ้ยแม่ไปทรงข่าวหลวงตาเจ้าอยู่วัดว่าเอาก่อนแล้วมาอาถรรพ์เถอะ
อีนางเอกมึงเป็นหยัง
เอาก่อนแล้วนี่คืออาถรรพ์แต่ล่ำเราเป็นรอยเลยแหม่
กูเป็นนางเอก ปอบมึงเอากูก็เป็นตายกูก็เป็นคือกันกับมัน
ทางล่ำมาผู้ให้ไปนะ
เอาลอยจนหัวโลกหัวหลอนมาเดียว
เอามันเป็นตะลอยกันนั่นคือเป็นกู
เอาเอา
เอา
คือเป็น
เอาก็เป็นยังงั้น
ชอบ
อย่ามาหา
ซอยกูแน่
อย่ามาหากูเด้อ
ซอยกูแน่แล้ว
อย่ามาหากู
อีดวง
เร็วๆ
โอ๊ยเอา
อีดวงจันทร์
เอากูก็เป็นหาก็มึง
แม่มึงบาดเนี่ย
ไปให้อีบอยอีบอยให้อีบอยซอยแล้ว
กูเป็นอดทั้งหนาได้บาด
อันหนึ่งสอง
ปาดสากคิวกูซุยแบบนึง
อย่าโยนมากกูเห็นบ่คือ
โอ้ยหมอลำผีบ้าเขาเป็นจังซี่กูความสารเลียนสละ
คนตีกันแล้วคนตีกันหอบสาดเลียนหอบสาดเลียน
เอาไปจังไหนคอไปจังไหนคอ
กูบ่จ้างได้แบบ
กูคือว่าท่านเศร้าอยู่สู่คือเศร้าเบิดแล้ว
โอ้ย มันก็คือดอกแม่ไปจ้างเสียงอีสานก็เก่านั่นแหละ
บ่คือแม่นบ่บาดเนี่ย
ไปจ้างเสียงอีสานนั่นแหละสามร้อยพวกคุมดอกจ้างเป็นแสนมันจะคุ้ม
เอาอาจารย์หอบศาสตร์เลียนค่ะ
กูว่าแล้วเอาหอบสาดแล่นพระพี่น้องมวนซะเปียงบาดนี่มา